ครับช็อตพิเศษครับช็อตพิเศษครับอยู่ที่จังหวัดตราดเดี๋ยวดูฮะวิธีการหว่านปุ๋ยครับ พี่น้องชาว JC ที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดตราดนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวป้าน้องก็ไปดูตรงนู้นเลยฮะเจ้าของสวนไปนู่นที่นี่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง จังหวัดตราดทำให้ติดทะเลอ่ะ โอ้ล้อมด้วยทะเลนะฮะตรงนี้ครับพี่น้องครับดูนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็แล้วก็เสริมด้วยแปลงทุเรียน นะทุเรียนหนุ่มนะฮะทุเรียนหนุ่มนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยสวยทุกต้น สวยทุกต้นเลยครับ
สวยเหมือนเจ้าของเลย
โอ้โห1 ปี 3 เดือนครับใส่ปุ๋ยทองล้นครับดูการบริหารของทีมงานนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับนี่ฮะ ทีมงานมืออาชีพครับเสี่ยเล็กเสี่ยเล็กโอ้โห บริการอย่างเดียวนะฮะเสี่ยเล็กนะโอเคครับโอเคครับ
ที่สำคัญครับมันไม่ใช่เคมี มันเป็นอินทรีย์ครับยิ่งใช้ยิ่งดีต่อตัวเรายิ่งใช้ยิ่งดีต่อต้นไม้ยิ่งใช้ยิ่งดีต่อต้นพืชแถมยิ่งใช้ เดี๋ยวไส้เดือนมันก็จะมา เห็นไหมฮะธรรมชาติ 100% ออร์แกนิกมันดีอย่างนี้การทำเกษตรอินทรีย์ของเราเราจะลืมตาอ้าปากได้ก็ต้องใช้ปุ๋ยแบบนี้แหละครับผมก็หลายๆคนเคยบอกว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยที่มัน แข่งขันกับตามท้องตลาดไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ผลผลิตเพราะว่าปุ๋ยของอินทรีย์จริงๆมันมี ธาตุอาหารที่น้อยแต่จะดีแค่ไหนครับในเมื่อวันนี้เรามีปุ๋ยอินทรีย์ที่ปลดปล่อยธาตุได้มากเท่ากับเคมีแถมยังปลดปล่อยได้นานเป็นปีๆเลย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกครับถ้าวันนี้เพื่อนๆยังใช้ปุ๋ยเดิมยังใช้วิธีการเดิมๆยังใช้อะไรที่เหมือนเดิม ผลผลิตในงวดหน้ามันก็เหมือนเดิมแหละครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้อะไรที่ใหม่สิ่งใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นครับผลผลิตใหม่ๆผลลัพธ์ใหม่ๆมันจะมาครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันราคาแพงจังเลย450 บาทได้เพียงแค่25 กิโล ลองคิดสภาพดูให้ดีนะฮะ อันนี้เนี่ยถ้าคิดเอา50 โลเท่ากันเอา50 โลเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์เลยมันก็คือกระสอบละ50 โล900นั่นเองนะครับแต่เราจะมองเพียงแค่ตัวราคาปุ๋ยไม่ได้เราต้องมองในเรื่องของรายได้จากผลผลิตครับเราต้องดูที่กำไรว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเราได้กำไรเท่าไหร่การใช้ปุ๋ยนี้เราได้กำไรเท่าไหร่อันไหนมันจะคุ้มค่ามากกว่ากันเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนทุกแปลงทุกไร่นะครับผมอยากให้เปลี่ยนทดลองเปลี่ยน
ทองล้นทองล้นปุ๋ยดีทองล้นทองล้นปุ๋ยดีเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีด้วยนะเหมาะกับเจ้าไร่ชาวนาเหมาะกับเจ้าไร่ชาวนาใส่ยางพาราสวนมันไร่อ้อยคุณภาพเต็มร้อยจงวางใจ ปุ๋ยดีมาไม่จงฟัง ปุ๋ยดีมาไม่จงฟังสูตรห้าพลังและจงฟังให้ดี ทุกสูตรของปุ๋ยเขามีทองล้นปุ๋ยดีNPK ดังก้องธาตุหลักธาตุรองธาตุเติมให้งามตามด้วยพลังอินทรีย์ทำให้ดินดีไม่มีปัญหา อีกพลังอะมิโนตามมาช่วยเพื่อนันอาให้ดินชุ่มฉ่ำจึงขอแนะนำทองล้นปุ๋ยดี พลังสี่ช่วยอยู่ได้นานพลังสี่ช่วยอยู่ได้นานคือสารฮิวมิกฟูวิกรวมปุ๋ยทุกพลังรวมกันความรุยเป็นสูตรของปุ๋ยอยู่ได้ทนนานรวมกันประสานเลยเป็นปุ๋ยดีพลังห้าตัวเด่นตัวดีเป็นปุ๋ยอินทรีย์มีสี่สายพันธุ์ปลดปล่อยทายทีทุกวันและอย่างป้องกันโรคเรือต่างๆจึงเปิดหนทางให้พืชเติบโต โทโทนอปุ๋ยทองหล่นโทโทนอปุ๋ยทองหล่นปุ๋ยดีได้ตามสั่งปุ๋ยหาพลังเสียงดังจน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 เออจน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 ปุ๋ยทองหล่นยังซื้อปุ๋ยขอถ้าลุยให้ชาวเกษตรปุ๋ยดีมีเกตคือทอง หล่น